รหัสดาว เจ็ดแปด รายงานตัวครับ นี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ พลังสุริยเทพนะครับ อาทิตย์เสริมพฤหัสนะครับ ครับได้โปรดกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในคราวต่อไป ครับสำหรับท่านที่ชอบการเสี่ยงทายนะครับ ก็มีไพ่สวยๆอยู่นะครับ ก็ติดตามกันจนถึงช่วงท้ายคลิปนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับแหมผมบอกได้เลยนะครับ ช่วงนี้สบายกันแล้วใช่ไหมครับนะก็เวลาสบายเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเวลาจังหวะที่เรียกได้ว่าปัญหาน้อยอะไรน้อยอะไรต่างๆเหล่านี้มันจะดูสบายๆจริงๆ จังหวะตรงนี้เนี่ยจะทำอะไรดูมันไหลลื่นไปหมดนะครับ ก็อย่างว่าแล้วครับ ดาวมันกำลังจะขยับเข้าไปอยู่ในส่วนที่ดีนะครับ วันที่หนึ่งมีนาคมนี้ก็นะย้ายแล้วนะครับ พอย้ายเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้ไปเกิดความส่งความเสริมนะครับ ความผนวกพลังกันเลย ทีเดียวนะฮะจะทำอะไรจะติดต่อสื่อสารจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการที่จะทำให้มันกว้างขวางออกไปนะฮะมันจะง่ายนะครับ หลายท่านก็เรียกได้ว่าได้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือมาใหม่ที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารทำให้อะไรต่างๆที่เคยติดขัดอะไรต่างๆที่เคยทำไม่ได้เนี่ยเรียกได้ว่าทลายกันออกไปเลยนะครับ การพูดการติดต่อการสื่อสารการอะไรต่างๆ ซึ่งปัจจุบันสำคัญมากเพราะจะเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวของเราเองนั้นนะสามารถที่จะเพิ่มพูนโอกาสในการที่จะทำเรื่องราวอะไรต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ผลผลได้เยอะนะครับ แต่ก็นะฮะสำหรับ ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวครับ แต่การที่เสาร์เองก็เรียกได้ว่า ทำความลำบากให้กับตัวของตัวเองด้วยเหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่ว่าตัวเองจะไม่ลำบากนะครับ ดังนั้นเนี่ยพอจังหวะย้ายตรงนี้แล้วเนี่ย มันก็ต้องรอให้มีช่วงอื่นของดาวอื่นเนี่ยเข้ามาส่งเสริมช่วยด้วยเหมือนกัน ตอนนี้ถามว่ารออะไรอยู่ก็รอจังหวะให้พฤหัสเป็นราชาโชคครับใช่ครับพฤหัสเป็นเกษตรอยู่สักพักหนึ่งนะฮะช่วยเลือกเยอะๆนะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการที่จะได้รับการสนับสนุนนะฮะจากผู้คนรอบข้างจาก follower จากอะไรต่างๆ ยิ่งมีดาวศุกร์เข้ามาเป็นมหาอุดตรงนี้ด้วยบอกได้เลยนะครับ เรื่องการเงินการทองดีขึ้นเยอะนะครับ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยครับยังรออีกดาวหนึ่งตอนนี้เนี่ยนะฮะดาวอาทิตย์นะฮะพลังแห่งสุริยเทพนะฮะตอนนี้กำลังส่งเสริมอยู่ในส่วนของที่เกี่ยวข้องกับดาวเสาร์นะครับ ก็ดังนั้นเนี่ยพอรอจังหวะนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยจังหวะที่เป็นรอยต่อก่อนที่พฤหัสจะเป็นราชาโชคเนี่ยดาวอาทิตย์เข้าไปเข้าไปอยู่ใกล้กับพฤหัสแล้วเนี่ยโอ้โหทีนี้แหละครับ การที่จะส่งเสริมในเรื่องราวนะฮะที่เกี่ยวข้องกับการที่จะ ขยับขยายทำให้มันไปได้มากกว่านี้เนี่ยมันจะเริ่มเป็นจริงเป็นจังขึ้นนะครับหลายเรื่องนะครับจะได้รับการสนับสนุนในระดับที่เรียกได้ว่ากว้างขวางมากกว่าปกตินะครับพลังแห่งสุริยเทพเนี่ยจะยังคงติดตามต่อเนื่องกันไปนะฮะเพราะว่าจะมีการขยับย้ายนะฮะย้ายตามกันไปเลยนะครับพฤหัสไปด้วยก็ยังไปอยู่ด้วยนะฮะในในช่วงจังหวะที่เป็นราชาโชคดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่า ข่าวนี้เนี่ยนะฮะ เอาให้มั่นคงเลยนะครับเพราะจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการทองเรื่องการงานเนี่ยมีโอกาสดีมากๆเลยนะฮะ เพราะถ้าเราตั้งหลักได้ในช่วงตรงนี้ในขณะที่คนอื่นเขายังเอ่อเรียกได้ว่าบอกได้เลยคนอื่นหลายๆคนนะ สะดุดนะฮะมีการสะดุดนะจากจังหวะที่เสาย้ายในคราวนี้แต่ตัวของชาวลัคนาราศีมังกรเองเนี่ยนะฮะมีช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าตั้งตัวได้ประโยชน์นะฮะตั้งตัวแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยนะครับเป็นจังหวะที่เราเฝ้ารอมานานแล้วนะฮะทีนี้เนี่ยพอมันอยู่ในจังหวะตรงนี้ปุ๊บนะฮะแล้วเราทำได้แล้วแล้วก็ โอกาสที่มันจะดีกันยาวๆเนี่ยนะฮะบอกได้เลยนะฮะเสาเนี่ยจะอยู่ในภพการเงินเนี่ยไปอีกประมาณตั้งสองปีเศษๆนะครับในขณะที่พฤหัสก็ไปเป็นราชาโชคแน่นอนความเปลี่ยนแปลงในชีวิตจะมีเยอะนะ จะมีเยอะมากนะฮะดังนั้นเนี่ย หากเราเริ่มต้นดีหากเราเริ่มไปได้ไกลด้วยพลังแห่งสุริยเทพที่จะมาหนุนนำที่จะมาหนุนเสริมกับดาวพฤหัสในคราวนี้แล้วแล้วก็คุณจะไปได้ไกลคุณจะไปได้นานและคราวนี้เรียกได้ว่าใครทำได้ก่อนล่ะครับติดลมบนเลยทีเดียวนะฮะพอติดลมบนคราวนี้แล้วครับลงยากแล้วนะฮะลงยากแล้วจะเป็นจังหวะที่เรียกได้ว่าชาวลัคนาราศีมังกรรอมานานดังนั้นขอให้เร่งมือขอให้เร่งขวนขวายนะครับอย่าชักช้ากันเลยทีเดียวนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างความสำเร็จรอ ท่านอยู่นะครับชาวลัคนาราศีมังกร ครับก็จะถึงเวลาที่จะใช้ไพ่ในการเสี่ยงทายนะครับก็มีสี่กองนะครับก็มีคำถามมีปัญหาอะไรอยู่ในใจนะครับก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับเลือกไพ่มาหนึ่งกองจากกองทั้งสี่นะครับตัวผมเองก็จะเป็นตัวแทนเปิดให้ คำพยากรณ์เนี่ยก็จะใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับเอามาตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะครับ ครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะครับแหม จังหวะนี้นะครับดาวศุกร์ดีนะครับโอ้โหเขามีขมันเรื่องการกินการอยู่การอะไรพวกนี้นะครับจะได้กินของอร่อยครับแล้วเรียกได้ว่าจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการกินนะฮะอาหารการกินได้ดีมากๆนะครับได้ดีมากๆความรับผิดชอบอะไรต่างๆแน่นอนครับยังต้องลงมือทำเองยังต้องลงแรงทำเองนะครับแต่ลงมือทำลงแรงทำแล้วได้ผลตอบแทนนะครับนะเรื่องโชคลาภอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดลงมือทำลงแรงทำเนี่ยนะโห ได้เยอะทีเดียวนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่มีกินมีใช้นะครับมีกินมีใช้เงินใช้เก่งนะ <laughs> ใช้เก่งนะเออคือใช้แล้วมีความสุขนะฮะคือไม่ต้องห่วงครับเงินมันใช้ได้ครับหาได้ก็ใช้ได้ครับไม่ต้องคิดว่าหามาแล้วเนี่ยจะเอามาเก็บแต่เพียงอย่างเดียวบางส่วนก็เก็บครับแต่บางส่วนก็ต้องใช้เพื่อความสุขของทั้งตัวเองแล้วก็ของทั้งคนที่ท่านรักท่านดูแลอยู่ด้วยดังนั้นเป็นจังหวะเวลาที่ดีครับทำเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นจริงๆนะครับผม ครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับก็ยอมรับว่าต้องมีลูกตื้อสักหน่อยนะครับคือทำอะไรเนี่ยฮะบางเรื่องนะฮะอาจจะยังดูเหมือนติดอาจจะยังดูเหมือนขัดอยู่ไปขอร้องไปไหว้วานไปอะไรก็แล้วแต่นะไปรอบเดียวไม่สำเร็จนะฮะไปอีกนะฮะไปอีกไม่ต้องกลัวนะครับนะฮะคือเขาเองเนี่ยเขาก็มีใจพร้อมที่จะช่วยเหลือหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เพียงแต่ว่าเขาเองเขาก็ต้องดูเราด้วยว่าเรามีความตั้งใจจริงแค่ไหนอย่างไรนะฮะดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งถอดใจนะครับอย่าเพิ่งถอดใจนะครับอาจจะต้องไปหลายเที่ยวอาจจะต้องทำอะไรหลายๆครั้งสักหน่อยนะครับเพื่อที่จะทำให้คนที่เราต้องการพิสูจน์ให้เห็นเนี่ยว่าเรามีความจริงจังเรามีความจริงใจและเรามีความ รู้สึกที่ดีที่จะทำสิ่งเหล่านี้เอาอดทนอีกนิดครับความสำเร็จรออยู่ครับความสำเร็จรออยู่มีความสำเร็จรออยู่จริงๆเพียงแต่ว่าต้องมีลูกตื้อแล้วก็อาจจะต้อง ทำหลายครั้งหน่อยเท่านั้นเองครับผมสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับโอ้ไม่โดดเดี่ยวครับไม่โดดเดี่ยวได้รับการสนับสนุนจากลูกทีมได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็ไม่ว่าจะทำอะไรนะครับนะ อย่าเพิ่งทำอะไรที่แบบว่าเป็นเดี่ยวๆอย่างเดียวคือสมมุติถ้าท่านอยากจะทำอะไรเดี่ยวๆแยกมานิดๆหน่อยๆเนี่ยได้ครับแต่ต้องมีส่วนหนึ่งเนี่ยที่อิงกับการที่จะทำร่วมกับผู้อื่นอยู่ด้วยนะฮะคือมันเหมือนไม่งั้นมันจะเหมือนขาดอะไรไปในวงจรตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยในจังหวะที่เรียกได้ว่าหมายมันก็สัมพันธ์กับดาวนะอ่าสัมพันธ์กับดาวมันต้องมีการเดินทางมันต้องมีการไปออกนู่นตรงนี้ตรงนั้นอะไรทำนองนี้นะฮะเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าความสัมพันธ์ของดาวอะไรต่างๆมันมาแล้วเนี่ย มันก็จะกระตุ้นให้เกิดความสัมพันธ์ในลักษณะที่มีการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวอะไรต่างๆไปนะครับดังนั้นเนี่ยรู้อยู่ครับบางทีก็อยากทำอะไรคนเดียวแต่ อย่าทำโดยสิ้นเชิงบางส่วนต้องอิงทีมไว้บ้างนะครับบางงานมาทำหลายๆอย่างก็ได้นะครับไม่ต้องทำอย่างเดียว สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองสุดท้ายนะครับ ไอ้ความสามารถของท่านในเรื่องที่เรียกได้ว่ามีเก็บความรู้นะฮะเก็บความเขาเรียกอะไรประสบการณ์มาเนี่ยจนทำให้สามารถที่จะให้คำแนะนำหรือมีการตัดสินใจที่เรียกได้ว่าถูกต้องได้เนี่ยเวลาเหล่านั้นเนี่ยมาถึงแล้วจริงๆนะครับมาถึงแล้วจริงๆอะไรที่ท่านคาดการณ์คาดเก็งเอาไว้เนี่ยมันจะเป็นไปตามในทิศทางเหล่านั้นนะครับมันจะเรียกได้ว่าทำให้ตัวท่านเองเนี่ยโอ้โห ได้รับความสำคัญน่ะบอกเฮ้ย รู้ได้ยังไงเนี่ยอะไรทำนองนั้นเลยทีเดียวเพราะว่าท่านเองก็เรียกได้ว่าเก็บข้อมูลมานานนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าค้นคว้ามาเยอะนะครับถึงเวลาที่จะต้องตัดสินใจถึงเวลาที่จะต้องให้คำแนะนำถึงเวลาที่จะต้องเรียกว่าให้คำปรึกษาเนี่ยก็เรียกได้ว่าให้กันแบบตรงๆไม่เหวี่ยงแหแล้วก็ได้รับผลแบบชนิดที่เรียกได้ว่าดีแบบคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียวละครับอ่ะความสำเร็จมาถึงแล้วครับชาวลัคนาราศีมังกร ครับก็ในเดือนมีนาคมในช่วงหลังเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าจะมีพลังนะจากดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับเข้ามาช่วยส่งช่วยเสริมกันในอีกหลายหลายเรื่องนะครับการที่จะได้รับการสนับสนุนการที่จะได้รับการส่งเสริมจากคนรอบข้างเนี่ยจะเรียกได้ว่ามีมากยิ่งขึ้นพลังแห่งสุริยเทพจะช่วยหนุนนำทำให้ท่านเนี่ยไปได้ไกลไปได้เร็วไปแล้วติดลมบนเลยทีเดียวนะครับท่าน